บ่ได้พ้อกันโดนละค่ะพี่น้องบ่ได้พ้อกันโดน เนาะค่ะไปกระทั่งสิมาหลายเถอะเนาะสิได้ดำบ่นอนะนี่เนาะ สิได้ดำบ่นอ เขาจะได้ดำน้ำบ่นอพี่น้องเขาจะได้ดำน้ำบ่ บ่ได้พ้อกันโดนละค่ะพี่น้องบ่ได้พ้อกันโดน เนาะค่ะค่ะสิได้ดำบ่นะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ได้เดินหน้ามาหลายกะหลายโพดมันบ่ดีบ่ได้เฮ็ดนะ สงสัยสิบ่ได้เฮ็ดนะ เอาเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่ล่ะจ้าทักทายยามมื้อแลงค่ะพี่น้องเอาฝนมา ฝนมาแห้งแท้น้ำไหลกระดำมาได้เด้อ สองนะ แต่ว่าเงียบๆลงๆนี่ฝนตกแห้ง พี่น้องฟังเสียงฝนซอยกัน ฟังเสียงฝนหลายกับบ่มี <laughs> อันบ่หลายกับบ่มีอีหลีพี่น้องมื้อนี้ทั้งลมทั้งฝน โอ้ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดยากค่ะโอ้ยเสียงแห้งขนาด มาพี่น้องมา ฮอดแล้ว หลายกับบ่มี <laughs> อันบ่หลายกับบ่มีอีหลีพี่น้องมื้อนี้ทั้งลมทั้งฝน โอ้ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดยากค่ะ ฝนมาแห้งแท้น้ำไหลกระดำบ่ได้เด้อ ฝนมาแห้งแท้น้ำไหลกระดำบ่ได้เด้อ แล้วก็น้ำไหลไปนี่น้ำมาเร็วค่ะน้ำมาเร็ว บ่ทันได้ดำนาคือเทียบ่ทันได้มาได้พี่น้องแรงแห้ง คือปี โอ้ฝนนะคะ ข่อยกระทั่งสิมาหลายเถอะเนาะสิได้ดำบ่นอนะนี่เนาะ สิได้ดำบ่นอ เขาจะได้ดำน้ำบ่นอพี่น้องเขาจะได้ดำน้ำบรรยากาศฝนเย็นๆมาฝากใครฝากน้องค่ะพี่น้องค่ะ มาฝากพี่ฝากน้องลมเย็นๆฟังเสียงฝนนอนสบายสบายเย็นๆมื้อนี้ให้ แล้วก็น้ำไหลไปนี่น้ำมาเร็วค่ะน้ำมาเร็ว บ่ทันได้ดำนาคือเทียบ่ทันได้มาได้พี่น้องแรงแห้ง คือปีนี้บ่ได้เฮ็ดนะ สงสัยสิบ่ได้เฮ็ดนะ เอาเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่ล่ะจ้าทักทายยามมื้อแลงค่ะพี่น้องเอาฝนแรง มาทางไหนฝนตกแน่พี่น้องกูล่ะ อุ้ยสงสัยสิแห้งคักแห้งแน่ กูล่ะลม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  ง่ายดอกพี่น้องน้ำไหลอยู่ ทำละลาว2 ทุ่ม ก็ไปบักนั่น โอ้ยบ่เห็นนะพี่น้องเนาะมืด โอ้ยบังลม น้ำทำได้ล่ะค่ะ ผู้บ่ขาก็ขาดหมดแล้วพี่น้อง สิบ่ทันได้ดำนาง่ายดอกพี่น้อง น้ำหลายอยู่ ดำละลาว หลายก็บ่มี <laughs> อันบ่หลายก็บ่มีอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ทั้งลมทั้งฝน โอ้ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดยากค่ะ บรรยากาศลมคัก โอ้ย ลม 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 ปลิวซาสูซาไซ มืดแล้วขณะนี้เวลา โอ้ย มื้อนี้แฮงคักพี่น้อง แฮงคักเลย เลิกขี้โม้กับน้ำท่วมง่ายดอกพี่น้อง น้ำหลายอยู่ ดำละลาว เออ น้ำหลายกะดำบ่ได้เด้อ น้ำหลายกะดำบ่ได้ บ่แม่นฝนเด้ล่ะค่ะ ผู้บ่ขาก็ขาดหมดแล้วพี่น้อง สิบ่ทันได้ดำนา แล้วก็น้ำหลายปีนี้ น้ำมาเร็วค่ะ น้ำมาเร็ว บ่ทันได้ดำนาซุเทื่อ บ่ทันได้มาเด้พี่น้อง แล้งแห้งซุปี โอ้ย เสียงแฮงขนาด มาพี่น้องมา ฮอดแล้ว โอ้ ฝนนะคะ ได้ล่ะค่ะ ผู้บ่ขาก็ขาดหมดแล้วพี่น้อง สิบ่ทันได้ดำนา บ่ได้พ้อกันโดนล่ะค่ะพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะ นี่บ่ได้เฮ็ดนา สงสัยสิบ่ได้เฮ็ดนา เอาเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า ทักทายยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง เอาฝนให้ แล้วก็น้ำหลายปีนี้ น้ำมาเร็วค่ะ น้ำมาเร็ว บ่ทันได้ดำนาซุเทื่อ บ่ทันได้มาเด้พี่น้อง แล้งแห้งซุปี ฟ้าก็สิมาถามข่าวแล้ว บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอามื้อนี้เอาบรรยากาศดีๆมาฝาก ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดีเด้อค่ะพี่น้อง ปังๆ พี่น้องดำละลาเอาเนาะพี่น้อง อาเจ้าหัวปีบ่ได้ดอกจ้า เบิ่งฝนเบิ่งน้ำง่ายดอกพี่น้อง น้ำหลายอยู่ ดำละลาเอา โอ้ย มื้อนี้แฮงคักพี่น้อง แฮงคักเลย เลิกขี้โม้กับน้ำท่วม มาทางไหนฝนตกแน่พี่น้องพุ้นล่ะ อุ้ย สงสัยสิแฮงคักแฮงแน่ พุ้นล่ะ ลม ลมลมลม บ่ได้พ้อกันโดนละค่ะพี่น้องบ่ได้พ้อกันโดน เนาะค่ะ 2 นาที แต่ว่าเงียบๆลงๆนี่ฝนตกแฮง พี่น้องฟังเสียงฝนซอยกัน ฟังเสียงฝนหลายก็บ่มี <laughs> บ่หลายก็บ่มีอีหลีพี่น้องมื้อนี้ทั้งลมทั้งฝน โอ้ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดยากหาเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คนค่ะ นอนหลับฝันดีจ้า สวัสดีค่ะ ข่อยก็สั่งสิมาหลายแท้นอ สิได้ดำบ่นอนะนี่นอ สิได้ดำบ่นอ เขาจะได้ดำนาบ่นอ พี่น้องเขาจะได้ดำนาบ่ บ่ได้พ้อกันโดนละค่ะพี่น้องบ่ได้พ้อกันโดน เนาะค่ะ นี่บ่ได้เฮ็ดนา สงสัยสิบ่ได้เฮ็ดนา เอาเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า ทักทายยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง เอาฝนมา ฝนมาแฮงแท้ น้ำไหลกะดำบ่ได้เด้อ โอ้ เสียงแฮงขนาด มาพี่น้องมา ฮอดแล้ว ง่ายดอกพี่น้อง น้ำหลายอยู่ น้ำละลาว หลายก็บ่มี <laughs> บ่หลายก็บ่มีอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ทั้งลมทั้งฝน โอ้ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดยากหา นี่บ่ได้เฮ็ดนา สงสัยสิบ่ได้เฮ็ดนา เอาเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า ทักทายยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง เอาฝนหลายก็บ่มี <laughs> บ่หลายก็บ่มีอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ทั้งลมทั้งฝน โอ้ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดยากหา มาทางไหนฝนตกแน่พี่น้องพุ้นล่ะ อุ้ย สงสัยสิแฮงคักแฮงแน่ พุ้นล่ะ ลม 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 เลยล่ะค่ะ ผู้บ่ขากะขาดหมดแล้วพี่น้อง สิบ่ทันได้ดำนา อู้ เสียงแฮงขนาด มาพี่น้องมา ฮอดแล้ว ฟ้าก็สิมาถามข่าวแล้ว บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอามื้อนี้เอาบรรยากาศดีนะฝาก ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดีเด้อค่ะพี่น้อง ปังๆ หลายก็บ่มี <laughs> บ่หลายก็บ่มีอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ทั้งลมทั้งฝน โอ้ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดยากค่ะ โอ้ย มื้อนี้แฮงคักพี่น้อง แฮงคักเลย เธอสิโม้กับน้ำท่วม นี่บ่ได้เฮ็ดนา สงสัยสิบ่ได้เฮ็ดนา เอาเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า ทักทายยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง เอาฝนเด้อ น้ำไหลกะดำบ่ได้เด้อ น้ำไหลกะดำบ่ได้ เม็ดฝนง่ายดอกพี่น้องน้ำหลายอยู่ ดำละลาว พี่น้องดำละลาวเนาะพี่น้อง อาเจ้าหัวปีบ่ได้ดอกจ้า เมืองฝนเมืองน้ำบรรยากาศฝนเย็นๆมาฝากใส่ฝากน้องค่ะพี่น้องค่ะ มาฝากพี่ฝากน้องลมเย็นๆฟังเสียงฝนนอนสบายสบายเย็นๆมื้อนี้ โอ้ฝนนะคะ เฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คนค่ะนอนหลับฝันดีจ้าสวัสดีค่ะ แล้วก็น้ำไหลปีนี้น้ำมาเร็วค่ะน้ำมาเร็ว บ่ทันได้ดำนาสุเทียบ่ทันได้มาได้พี่น้องแรงแห่ง ทุกปีปิ่นได้ล่ะค่ะ ผู้บ่ขาก็ขาดหมดแล้วพี่น้อง ที่บ่ทันได้ดำนา